สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเส้งวัดหนองทรายออกเมื่อปีพ.ศ. 2504 สำหรับประวัติการสร้างองค์นี้นะคะ นำเอามวลสารของปีพ.ศ. 2484 มาสร้างใหม่ขึ้นเป็นรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าพระปิดตาโสฬสรุ่น 2 ค่ะ จะเห็นว่าองค์พระนะคะจะเป็นองค์เล็กๆจิ๋วๆค่ะ ด้านหลังที่หิมส่องให้ดูจะเห็นว่าเป็นยันนะคะ สภาพองค์พระมีความสวยสมบูรณ์นะคะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท องค์พระจะสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปถึง2 เท่าเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้และขอดูรูปภาพที่ชัดเจนเพิ่มเติมได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ